ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PPchannel กันอีกแล้วนะครับผมเพื่อนนะตอนนี้ก็มาอยู่กันที่ค่าย HUC99 นะครับผมเพื่อนนะมาวันนี้ก็มาลุยกันที่เกมเซ็กซี่บาคาร่าเนาะเดี๋ยวมาเปลี่ยนห้องเล่นกันดูสักหน่อยแล้วกัน
เริ่มการวางเดิมพัน ขอให้คุณโชคดีค่ะ
มาเดี๋ยวนี้ก็มาอยู่ห้องแม่สาวน้อยกันแล้วกันเนาะมาอยู่กันที่ห้องแม่สาวน้อยแล้วกัน
ยังเหลือเวลาอีก10 วินาที
มานี่ก็มาได้ทุน 2,000 นะผมนะ
ต้องรีบวางเดิมพันนะคะ
มาทุน 2,000 บาทกันเลยทีเดียวมา เดี๋ยวประเดิมกับแม่สาวน้อยชุดดำแม่สาวน้อยชุดดำมาสักหน่อยแล้วกัน มาประเดิมไม้แรกไปที่แดงกันผมนะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เดี๋ยวขอใส่ไปที่แดงแล้วกัน ไม้นี้เข้าไปที่น้ำเงินกันหมดเลยนะ มา อย่าไปหยองอย่าไปหยอง อ้าว ใบเลข9มาแล้วไงใบเลข9มาแล้วไง ใบที่3อย่าคิดว่า ไพ่เลขเหนือกว่า
Banker 6 แต้ม
มันต้องลุ้นใบที่2ครับผมนะ
Player 4แต้ม
ไพ่ใบเดียวมันทำอะไรไม่ได้ผมนะมันขึ้นอยู่ที่ใบที่2และใบที่3ครับผมนะ
Banker ชนะ
เน้นๆไปหนึ่งทีครับผมนะเน้นๆไปหนึ่งทีนะเพื่อนนะ จัดไปจัดไป
เริ่มการวางเดิมพันใกล้จะชนะแล้วค่ะ
พอได้เล็มเปล่าพอได้เล็มหรือเปล่านะ
อีกนิดนึง
เรานี้ไปไหนต่อเขาไปน้ำเงินกันต่อนะ เขาไปน้ำเงินกันเยอะนะเดี๋ยวผมไปแดงคนเดียวดีกว่า
ระยะเวลาที่จะเป็นเศรษฐี
มาขอไปแดงเอง
ยังเหลือเวลาอีก 10วินาทีนะคะ
มาดูซิดูซิ ใครมันจะเหนือเท่ากันมาใครมันจะเหนือกันดูซิเสียงส่วนใหญ่เสียงส่วนมากมา
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
มาหรือเปล่า มาไหมมานี้มาไหม เอาแล้วไง ปอกแปด ปอกแปดไปหนึ่งทีครับผมนะ สวยครับผมนะโอ้วันนี้ดวงดีผมวันนี้ดวงดี
Banker 8แต้ม Player 6 แต้ม
สวยไปสวยไป
Banker ชนะ
จัดไปเน้นๆครับผมนะจัดไปเน้นๆครับผมนะ มาเริ่มมาผมเริ่มมาแล้วนะ ก็เริ่มมาอยู่เริ่มมาอยู่ครับผมเริ่มมาอยู่นะ
เริ่มการวางเดิมพัน
มาแล้วมาแล้วผมนะ
ใกล้จะชนะแล้วค่ะ
ตอนนี้เขามาแดงกันหมดแล้วเพื่อนนะอ้าวยังไปน้ำเงินกันอยู่เว้ย
อีกนิดนึง
ยังไปน้ำเงินกันอยู่เว้ยมาเดี๋ยวผมก็สลับไปน้ำเงิน
ระยะเวลาที่จะเป็นเศรษฐี
กันบ้างแล้วกัน
ยังเหลือเวลาอีก10 วินาทีนะคะ
เดี๋ยวเปลี่ยนฝั่งกันหน่อยเปลี่ยนฝั่งกันหน่อย มันน่าจะตัดสองเพื่อนนะมันน่าจะตัดสองนะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ว่ามันน่าจะตัดสองครับผมนะ ดูซิจะตัดสองให้หรือเปล่านะ เอาแล้วไงเต็มเดียวกับขอบ อ้าวปอกแปดครับผม สวยไปสวยไป
Banker 6 แต้ม
สวยไปหนึ่งทีครับผมนะ
Player 8 แต้ม Player ชนะ
สวยไปหนึ่งทีครับผมนะ เน้นเน้นครับผมเน้นเน้นครับผมนะ เน้นเน้นไปเลยพี่เพื่อน เอาแล้วไงเอาแล้วไง ไม้ต่อไปจะไปทางไหนเพื่อนๆนะ
เริ่มการวางเดิมพัน เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตนเองนะคะ
ไม้ต่อไปจะไปทางไหนต่อนะครับผมนะ ไปต่อที่น้ำเงินครับผม ใส่ไปที่น้ำเงินครับผมขอติดพวกตัวช่วยพวกโบนัสไพ่โคงไพ่คู่เอาไว้กันสักหน่อยแล้วกัน
ยังเหลือเวลาอีก10 วินาที รางวัลชนะรอคุณอยู่นะคะ
ขอปัดเศษไปครับผมปัดเศษมา ขอน้ำเงินป๊อกเก้ามา ขอน้ำเงินป๊อกเก้ามา
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
น้ำเงินมาไหม มาไหม มาไหม บัตรที่สองว่ายังไง ป๊อกเก้าโอ้โห3 แต้ม โอ้โห5 แต้ม เอาแล้วไงเอาแล้วไงเลือกไหม เลือกไหม
Banker 5 แต้ม
เอาไม่กล้าเลือกครับผม
Player 6แต้ม Player ชนะ
เพราะว่าดูแล้วถึงเลือกมาก็ไม่มีสิทธิ์ชนะผมเลยไม่เลือกดีกว่าใช่ไหมอ่ะ ถึงเลือกมาก็ไม่สามารถชนะน้ำเงินไม่เลือกดีกว่า <laughs> เสียเวลาดึงไพ่ใช่ไหมล่ะ เขารู้ชะตาผมเขารู้ชะตาตัวเองดีผมเขารู้ชะตาตัวเองดี
เริ่มการวางเดิมพัน
สู้ไม่ไหวก็อย่าสู้นะน้องนะพี่บอกแล้วนะสู้ถ้าเกิดสู้พี่ไม่ไหวก็อย่าไปสู้เลยว่าฝีมือมันคนละชั้นกันนะครับผมเพื่อนนะฝีมือมันคนละชั้นกันนะครับผมนะ
ขอให้พี่ชนะรอบแรกเลยนะคะ ระยะเวลาที่จะเป็นเศรษฐี
ไปต่อที่น้ำเงินครับผม
ยังเหลือเวลาอีก 10 วินาทีนะคะ
แต่ไปต่อที่น้ำเงินแล้วกัน ดูซิว่า จากที่เราคุยมาเนี่ยเราจะคุยต่อได้ไหมนะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
<coughs> ดูซิว่าฝีมือคนละชั้นเชิงมันเป็นยังไงเดี๋ยวดูซิว่าชั้นเชิงมันเป็นยังไง สวย5 แต้ม5 แต้ม เอาสวยดีได้ไพ่คู่ครับผม เอาแล้วไง เอาได้คู่กับเสมอผมรอดไปครับผมนะ
Banker 2 แต้ม
รอดไปผมได้คู่กับเสมอผมนะ
Player 2แต้ม
เราก็ไม่เสียฝั่งของเรานะผมนะเราก็ได้ทั้งสองต่อแล้วกันเราได้ทั้งไพ่คู่แล้วก็ได้ทั้งเสมอนะเพื่อนนะรอบนี้นะ
เสมอ
ถือว่า ประสบการณ์ เรามีเยอะกว่าเราก็ต้องเหนือกว่าใช่ไหมเพื่อนนะ
เริ่มการวางเดิมพัน
<laughs> คุยผมนะได้ทีแล้วเอาใหญ่นะเพื่อนนะ
เทพแห่งความโชคดีอยู่ข้างๆตัวคุณนะคะ
ได้ทีแล้วเอาใหญ่ครับผมนะ
ยังเหลือเวลาอีก10วินาที
ประสบการณ์เรามีเยอะผมนะประสบการณ์เรามีเยอะกว่าผมนะ
โอกาสชนะไม่รอใครนะคะ
มา ขอสักหน่อยแล้วกันเอาไม้มาขู่ผมเอาไม้มาขู่ผมนะเอาไม้มาขู่แล้วนะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เอาไม้มาขู่แล้วนะรอบนี้นะ เอามาขู่ไงก็โดนนะผมโดนบอกเลยว่าโดนนะผม โดนเต็มเต็มไม้เนี่ยโดนเต็มเต็ม เอาแล้วไงหน้าเก้าด้วยไง เอาปอเก้าไปปอเก้าไปอย่าให้เสียชื่ออย่าให้เสียชื่อโอ้โห ยังไงก็ FA เหมือนเดิมผมนะ FA กันอีกแล้วครับผมนะ
Banker 6แต้ม
บวกไปเน้นๆหนึ่งทีครับผมนะหวานเจี๊ยบครับผมนะ
Player 4 แต้ม Banker ชนะ
หวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียว อ่ะก็โอเคผมเพื่อนๆนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันเนาะสำหรับคำแนะนำผมนะเล่นอย่างมีสติผมเล่นอย่างระมัดระวัง
เริ่มการวางเดิมพัน
ไม่ต้องไปหัวร้อนตามเกมผมนะได้แล้วก็ต้องเลิกครับผมเสียแล้วก็ต้องเลิกครับผมนะเพราะมันหมด
ขอให้พี่ชนะรอบแรกเลยนะคะ
<laughs> โอเคผมใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับเนาะไปเลยครับสวัสดีครับผม
ยังเหลือเวลาอีก 10 วินาที ความโชคดีอยู่ใกล้ๆตัวคุณ